วันนี้เป็นงานนิทรรศการเทิดเกียรติปูชนียาจารย์ครั้งที่หนึ่งนะครับอัครนาฏศิลปินสกลนครท่านอาจารย์ไพจิตรโคตรวิชัยท่านอาจารย์ไพจิตรท่านนี้นะเป็นคนที่ทำคุณงามความดีให้กับชาวสกลนครอย่างยิ่ง และท่านอาจารย์นี่นะเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก เวลา เราไปร่วมงาน หรือเหตุอย่างเรื่องดอกไม้ดอกตอกเพิ่นก็สิซอยเฮาดู ราคาบ่ต้องเว้าครับมีแต่ว่าซอยเดียวเพิ่นว่านะ โอ้รู้จักกันมานานแล้วก็อาจจะสุขสันต์สุวรรณเจริญเนี่ยก็สุดยอดครับอันนี้ก็ไทยเดียวก็จักเบิดครับเรื่อง กองเสงนี่ อาจารย์ประวิชยโสธินี่ก็เพิ่นครูบาผมได้นี่สอนวาดรูปให้ผมเพิ่นนี่นะ แล้วก็อาจารย์ไพจิตรโคตรวิชัยเนอะนี่นะโอ้ อาจารย์ปวีกายราชกุลพัฒน์นี่ครับโอ้ยอาจารย์ทรงฤทธิ์เหมยพรมนี่มีนักคนเก่งๆในนี่ เอ้าขออนุญาตไปเบิ่งทางไม้ต่อซะก่อนหลากหลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยขนมก็หลายเด้อราชภัฏนะเสียดายเดี๋ยวผมมันบ่ได้เป็นลูกศิษย์กับเจ้า เขาให้ไปสอนอยู่หาไปน้อยนึงนะขนมราชภัฏทั้งหมดอย่างนี้นะ ป๊าเป็นตะแพงก็เด้อ แปลว่าหลายบาทเด้อแพงนะบ่แม่นหน้าหักหน้าแพงเด้อ <laughs> บัวลอยก็มี พุ่น ป๊ามีแต่แนวเฮ็ดให้อ้วนทั้งหมดอันนี้ โอ้ยน้อยอย่าว่าอ้วนไหม ครับครับวันพระครับบ่เป็นหยังครับอันนี้ราชภัฏเด้ออันนี้เดี๋ยวมาจากไสอันนี้นะ โอ้ โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเนาะอันนี้ เออกูสิอ้วนมื้อนี้ล่ะกูยอมตายมื้อนี้สู้เอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งลูกหลานเขานะอ๋อถ้าฮู้แนวนี้เฮียนราชภัฏเสียแล้ว เจ้าว่าสิได้เป็นเจ้าของร้านอาหารนะ เฮ็ดไปหยังกันคือต้อยหน้าต้อยหลังอยู่อะนะ
ทำสปาเกตตี้
พุ่นน่ะว้าตัวอาหารนอกนี่ บ่แม่นเฮ็ดไฟลุกนำบ่เพิ่นนี่ก็ได้ อย่าได้ไฟไหม้หัวเฮาได้แฮงผมน้อยอยู่นี่ ว้าราชภัฏเด้อราชภัฏเด้อเอกอาหาร นี่มัสมั่นเนื้อโคขุนน่องลาย อันนี้เราว่าที่ไปเลี้ยงกันชาวต่างชาติสมัยประชุมโอปกเอเปกอย่างฮะนะบ่แม่นอันนี้บ่นี่
หนูแยกไก่กับเนื้อแล้วเอาป้าย
ว้าเถอะ มันสิอวดขอยอมแล้ววะ อ่ามีแต่แนวแซ่บๆทั้งหมดอันนี้ อันนี้ก็ห้องไปสั่งอันนี้นะ
อันนี้อุ้ยเออเบอร์เกอร์ปลาซอส
ป๊าดโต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 
อันนี้อันนี้
ยอมตายไปมื้อนี้นะอ้วนก็อ้วนนะวะ พูดน้ำก็เป็นตาแซ่บไปหน้าอ๋อ โอ้ย จะกินก๋วยเตี๋ยวเพียงยังเมื่อกี้นี่นะตัดกำลังเลยเสียเปรียบเลยบาทนี้ <laughs> แม่นไผอันนั้นนะใส่นวดนวดนะ <laughs> เอ้ย อ่ำกันตัวนี่ตีจะว่าครูบาดิ
ว่าตีแม้ผมก็เป็นมวยอยู่แล้ว
อันได้เป็นนันฮอดอันศิลอัครศิลปินบ่ปากบ่ตีเลยโอ้ย
นี่ นี่
เบยสุดยอดหนึ่งในห้ารุ่นแรก ว้า ครับ พูดแล้วโอ้เอาใจดีครับสวัสดีครับไทยเดียวกันท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่มีเวลาอยู่หนึ่งนาทีนี่อาจารย์ประวิตรนะผมเรียนวาดรูปนำเรานะแล้วบุปากให้ผมหู้จักคำว่ามื้อนี้นะสิได้รางวัลโดยไทยสกลพากันยกย่องเชิดชูอัครศิลปินของคนทำงานด้านศิลปะเนาะมีหลากหลายด้านผมอ่านเบิ่งแล้วครับแต่หนึ่งในนั้นก็คือครูบาผมนี่แหละนี่ได้คืออ่ำก็ดีนะครับไป มาในไหนจังอันมี อันชื่อติดบอร์ดหนึ่งในห้านำเพิ่นนี่
ครับผม
เออ
ขอบคุณหลายๆคือสิ่งใดที่เราประกอบคุณงามความดีเราบ่ต้องหวังผลอย่างเรามีความสุขเรามีศีลธรรมเรามี การให้ทานเกิดขึ้นนั่นคือการความเมตตาครับผม
อืม รางวัลนี้นะอยู่ๆเพิ่นก็มาสะกิดแอวเลย
ครับแม่นครับน้องนุ่งเลยล่ะครับ
บ่ได้มาถามประวัติถามหยัง
หลายคน เฮ้อเฮ้อบอกครับ
เขาฮู้จักอยู่แล้วเอ
เขาสืบอยู่แล้วครับ
อแบบนี้จังรางวัลที่เป็นของแท้ท่านผู้ชมครับมากับบ่ทันดอกเบิ่งผมถ่ายทอดสดเอาเสียไปเมื่ออีกสักหน่อยเด้อแต่มื้อนี้นะบ่ต้องมาครับมันหนาว <laughs> เอาถ้าเบิ่งเด้อสิถ่ายทอดเด้อสาธุดีใจนำ วันนี้มีผลงานของศิลปินแต่ละท่านนะครับเด้อเพิ่นอันเอามานำเสนอคนที่มีฝีมือภูมิปัญญาแต่ละด้านเพิ่นได้เอามานำเสนอครับอันมีคนว่าว่าคือบอกว่ากรุงเทพอันผมเกิดอยู่สกลผมก็อยากว่าว่าเออผมเกิดอยู่บนอื่นแต่ว่าผมเป็นญ้อครับผมก็อยากมานำเสนอภาษาญ้ออันเป็นเอกลักษณ์ทางนั้นเป็นผลงานของไผครับ เออไปเบิ่งไปพาพาไปเบิ่ง
ใช้มือเขียนเขียนบน
อ๋อ
เฟซบุ๊ก
ครับนี่ฝีมือนะครับมือได้เขียนได้นี่ นี่ออกลำมวยโบราณมวย กองเสงเขาก็มี ของไทยสกลทั้งหมดนี่ห้วยผมนะขอให้ตั้งอันพิพิธภัณฑ์ ของ อารยธรรม สกลนครนะครับเนี่ยนะ ว้าสุดยอด เอากวาดแบบ ผลงานของท่านอาจารย์เพจิตทั้งหมดเลยอันนี้นะ แล้วก็มีงาน วาดรูปนำเนาะโอ้งามงามงาม ฝีมือแต่ละรูปนี่สุดยอดเลย อาจารย์ประวิชยโสติพี่ต้อยนะเพื่อนว่าอัน อันสอนน้ำขันบอกครับ ครับโอ้แปดปีแล้วเกษียณมาเนี่ยไปไปเฮ็ดได้แต่ขึ้นหน้าอ่อนแท้ครับ อ๋อ โอ้ยถ้าจะต้อยแล้วสิบอกว่ากูกินตับเด็กน้อยบ่เนาะ <laughs>